เพิ่งโดนแรงเทขายจากความขัดแย้งทางภูมิรัฐศาสตร์ พอราคาย่อตัวกลับมีรายใหญ่แอบซื้อเก็บ รอบนี้ bitcoin ย่อตัวอาจจะเป็นโอกาสทองใช่หรือไม่ เครือข่าย bitcoin ทำสถิติใหม่ แต่ทำไม wallet คนขุดถึงยิ่งขุดยิ่งแบก ห้ามเจ้าหน้าที่เล่น crypto ร่างกฎหมายโดนปัดตก แต่ Trump กลับโกยไปกว่า สามจุดสาม พันล้าน ไฟสงครามในตะวันออกกลางลุกโชน กลยุทธ์ Strategy เตรียมกลับมาช้อนอีกครั้ง ตลาดกำลังส่งสัญญาณอะไรบางอย่าง โดนแรงกดดันจากบัญชีเทา เอฟ เอ ที เอฟ เวียดนามเริ่มเดินเกมอย่างจริงจังกับ crypto ลดภาษีแจกที่ดิน พร้อมเงินสนับสนุนเต็มพิกัด เวียดนามแจกแพ็กเกจใหญ่ ดันเศรษฐกิจดิจิทัลสุดตัว bitcoin การันตีความมั่นคง หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ BTCC ตรวจสอบสินทรัพย์แบบจัดเต็ม เรียกความเชื่อมั่นกลับมาเต็มที่ ปริมาณการเทรดพุ่ง รางวัลแจกกระหน่ำ ฉลองครบรอบ BTCC เอาใจแฟนคลับแบบจัดเต็ม รู้ข่าวสาร crypto ก่อนใคร ผ่านช่องทางออนไลน์ต่างๆของ บี ที วี และมาพูดคุยแลกเปลี่ยนความรู้กันได้ที่ Line Open Chat BTV Thailand วันจันทร์ที่ สิบหก มิถุนายน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภาษาไทยของ Bitcoin ที วี crypto รายวัน กับผมเจ๊ผู้ดำเนินรายการ วันนี้ขอเปิดกันที่ตลาดดีๆ กำไรจัดเต็มที่ทุกคนห้ามพลาดกันเลยครับ เพราะ BTCC มอบสภาพคล่องขั้นสุด และค่าธรรมเนียมที่ต่ำจนน่าตกใจ สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อเริ่มทำกำไรได้เลยครับ และเรามาต่อกันที่ข่าวสารตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมาในวงการ crypto กันดีกว่าครับ เมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายนที่ผ่านมาครับ bitcoin ได้เจอกับข่าวเสี่ยงจากสถานการณ์โลกครับ จนราคาได้ร่วงลงไปแถวๆ หนึ่งแสนสองพัน ดอลลาร์ ก่อนที่จะดีดกลับแรงจนทะลุ หนึ่งแสนห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งดูเหมือนจะเป็นการแกว่งแบบปกตินะครับ แต่จริงๆแล้วรายใหญ่ได้วางแผนเอาไว้ล่วงหน้าแล้วครับ โดยข้อมูลบนเชนระบุว่ามี bitcoin ไหลออกจากกระดานเทรดถึง เจ็ดพันเก้าร้อยสิบห้า เหรียญ ซึ่งถือเป็นสถิติสูงสุดในรอบ สอง สัปดาห์ครับ ซึ่งมันก็แปลว่ามีคนกำลังย้ายเหรียญเข้า Cold Wallet แบบเงียบๆ ซึ่งก็น่าจะเป็นการเก็บของช่วงราคาลง โดยแม้ข่าวความตึงเครียดระหว่างอิสราเอลและอิหร่านจะออกมาตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ครับ แต่ตลาดก็ยังคงนิ่ง เพิ่งมามีวันที่ สิบสาม เนี่ยแหละครับ ที่ราคาร่วงและเริ่มมีเงินไหลออกแรง ซึ่งนี่เป็นสัญญาณที่ชัดเจนครับว่า Smart Money กำลังช้อนหรือพูดกันตรงๆก็คือ ราคาจะผันผวนก็จริงครับ แต่พฤติกรรมบนเชนอย่างการขนเหรียญแบบเงียบๆ น่าเชื่อถือยิ่งกว่าราคากราฟซะอีกครับ โดยถ้าหากเจอรอบใหม่ที่ทั้งราคาย่อตัวลงบวกกับเหรียญที่ไหลออก นั่นก็อาจจะเป็นโอกาสทองครับในการสะสมเหรียญอีกครั้ง สัปดาห์ที่แล้วครับสถานการณ์โลกเรียกได้ว่าผันผวนอย่างหนักครับ โดยเฉพาะความตึงเครียดระหว่างอิหร่านกับอิสราเอลทำให้ตลาดเสี่ยงตึงเครียด โดยถึงแม้ว่า bitcoin จะร่วงในระยะสั้นครับ แต่ก็ไม่มีใครเทขายแบบตื่นตระหนก ตรงกันข้ามครับ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ได้กลับมามีเงินไหลเข้ารวมกัน หนึ่ง พันสามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ภายใน ห้า วันทำการ ดังนี้ครับ ในวันที่ เก้า มิถุนายน สามร้อยแปดสิบหก ล้านดอลลาร์ สิบ มิถุนายน สี่ร้อยสามสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์ สิบเอ็ด มิถุนายน หนึ่งร้อยหกสิบห้าจุดเจ็ด ล้านดอลลาร์ สิบสอง มิถุนายน แปดสิบหกจุดสาม ล้านดอลลาร์ และ สิบสาม มิถุนายน สามร้อยสอง ล้านดอลลาร์ ซึ่งรูปแบบนี้ครับชัดเจนว่านักลงทุนสถาบันเข้าช้อนตอนราคาต่ำ และจังหวะส่วนใหญ่มักจะเป็นต้นสัปดาห์กับช่วงท้ายสัปดาห์ครับ ซึ่งเหมือนกับว่ากลุ่มทุนใหญ่ได้วางแผนเข้าตลาดอย่างมีระบบ ซึ่งนี่ก็แปลว่าตลาดไม่ได้ตื่นกลัวอะไรมากนักครับ และรอบนี้ที่ราคาตกก็เพราะข่าวทำให้อารมณ์เสีย ไม่ใช่การเข้าสู่ตลาดนี้อย่างจริงจังครับ โดยสถานการณ์ภูมิรัฐศาสตร์ไม่แย่ลง ถ้า อี ที เอฟ ยังคงดูดเงินเข้าเรื่อยๆ bitcoin ครับก็มีลุ้นกลับไปทดสอบแนวต้านที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น ดอลลาร์อีกครั้งครับ เมื่อเวลา สิบนาฬิกาสี่สิบหกนาทีของวันนี้ในเวลากรุงเทพครับ bitcoin เพิ่งได้ปรับความยากในการขุดรอบใหม่ที่ความสูงบล็อก เก้าแสนหนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบสอง โดยระดับความยากได้ลดลงเล็กน้อยครับที่ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบหกจุดสี่หนึ่ง ที ซึ่งเป็นครั้งแรกครับที่ปรับลดลงหลังจากที่ขึ้นอยู่ต่อเนื่องอยู่หลายรอบ แต่ก็อย่าเพิ่งดีใจไปครับ เพราะค่า hash rate ทั้งระบบยังคงโหดมาก เพราะในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน ก็ได้พุ่งทะลุ เก้าร้อยสี่สิบหก อี เอช ต่อวินาที ซึ่งเป็นระดับสูงสุดใหม่แบบไม่หยุดหายใจเลยครับ แล้วปัญหาคืออะไร คือระบบจะแข็งแรงครับ แต่ wallet ของคนขุดกลับเล็กลง ราคาต่อ hash rate ก็ลดลงจาก ห้าสิบห้าจุดห้าสาม ดอลลาร์ต่อ พี เอช ต่อวินาทีในกลางพฤษภาคม เหลือแค่ ห้าสิบสองจุดเก้าสอง ดอลลาร์ต่อ พี เอช ต่อวินาที ซึ่งตกไปเกือบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ นั่นเท่ากับว่ายิ่งขุดแรงเท่ากับค่าไฟยิ่งแพง แต่ถ้าราคาเหรียญไม่ขึ้นก็ยิ่งขุดยิ่งจน และที่แย่กว่านั้นครับ คือรายได้จากค่าธรรมเนียมคิดเป็นแค่ หนึ่งจุดสามสองเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ต่อบล็อก ซึ่งก็แปลว่ากิจกรรมบนเชนน้อยลง เหมือนกับคนทำ โอ ที ครับ แต่ไม่มีเงินเดือน ซึ่งถ้าเหรียญยังไม่ขึ้น คนก็ไม่กลับมาใช้บล็อกเชน รายได้ของคนขุดก็จะหายไปครับ และรอบใหม่ของการร้างบางเหมืองก็อาจจะใกล้เข้ามา โดยตอนนี้เรียกได้ว่าเหมืองยิ่งแข่งขัน รายได้ยิ่งหาย ฟังแล้วน่าสงสารเจ้าของเหมืองที่อาจจะต้องเริ่มหั่นค่าไฟเพื่อเอาตัวรอดกันเลยทีเดียวครับ โปรดกดไลค์และกดติดตามครับ เพื่อรับข่าวสารล่าสุดทั้งในวงการ crypto บล็อกเชน รวมถึงเหมืองขุดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงที่ผ่านมา และอย่าลืมกดกระดิ่งครับ เพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิก และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์จนถึงวันศุกร์เลยครับ ที่ตะวันออกกลางสถานการณ์เริ่มร้อนระอุอีกแล้วครับ โดยการปะทะกันระหว่างอิสราเอลและอิหร่านได้ปะทุขึ้นอย่างกระทันหัน ทำให้ตลาดทั่วโลกตึงเครียดหนัก สินทรัพย์ที่มีความเสี่ยงก็สะเทือนไปตามๆกันครับ แม้กระทั่ง bitcoin ก็ยังมีสะดุดเล็กน้อย แต่ก็ฟื้นกลับขึ้นมาได้ครับ โดยช่วงบ่ายในเมื่อวานนี้ได้พุ่งขึ้นไปถึง หนึ่งแสนหกพัน ดอลลาร์ และในตอนนี้ครับก็ยังคงทรงตัวอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแส นห้าพันสามร้อยเก้าสิบแปด ดอลลาร์ ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งที่เหนือกว่าสินทรัพย์แบบดั้งเดิมหลายตัวเลยครับ โดยทางฝั่งของสหรัฐ Spot Bitcoin อี ที เอฟ ก็ยังคงดึงดูดเงินทุนได้ดีติดต่อกันถึง ห้า วัน ซึ่งก็ได้ดูดเงินเข้าไปสะสมแล้วถึง หนึ่งจุดสาม พันล้านดอลลาร์ครับ ซึ่งก็ได้สะท้อนความเชื่อมั่นในตลาดว่ายังไม่หายไปไหน แต่ที่น่าผิดหวังก็คือร่างกฎหมายที่หลายคนหลายฝ่ายตั้งความหวังไว้ อย่างกฎหมายความชัดเจนของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ก็กลับถูกทำเนียบขาวครับเบรกด้วยคำคิดเห็นที่ว่าไม่เห็นด้วย ทั้งๆที่เกือบจะเข้าสู่กระบวนการการออกกฎหมายแล้ว ส่งผลให้อนาคตของการกำกับดูแล crypto ในสหรัฐกลับเข้าสู่ภาวะไม่แน่นอนอีกครั้งครับ
เมื่อต้นเดือนมิถุนายน คณะกรรมาธิการเกษตรและบริการทางการเงินของสภาผู้แทนราษฎรสหรัฐ ได้ร่วมกันผ่านร่างกฎหมายความชัดเจนตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล โดยมีแผนที่จะเข้าสู่การลงมติเต็มสภาในเดือนกรกฎาคม หนึ่งในข้อแก้ไขคือการห้ามไม่ให้ประธานาธิบดี รองประธานาธิบดี สมาชิกสภาคองเกรส รวมถึงครอบครัวของพวกเขาถือครองการดำเนินกิจการ หรือโปรโมท crypto ในช่วงที่ดำรงตำแหน่ง แม้จะถูกโหวตไม่ผ่านด้วยคะแนน ยี่สิบเอ็ด ต่อ สามสิบ แต่ก็ยังคงอยู่ระหว่างการเจรจาต่อไป จนกระทั่งคืนวันที่ สิบเอ็ด มิถุนายน ทำเนียบขาวได้ออกแถลงการณ์ชัดเจนว่าไม่เห็นด้วย ส่งผลให้การเจรจายุติลงทันที ขณะเดียวกัน Trump กลับเดินหน้าโปรโมท crypto อย่างเปิดเผย โดยครอบครัวของเขาได้กำไรจากการลงทุนด้านนี้ไปแล้วราว สามจุดสาม พันล้านดอลลาร์ และทรัพย์สินส่วนตัวของเขาก็พุ่งขึ้นเป็น ห้าจุดหก พันล้านดอลลาร์
The reality is, regardless if the U S is pro-crypto or not, the world is moving on. Singapore has a lot of great things it's done, uh, as has Hong Kong, as has the Middle East with Abu Dhabi and the A D G M, and Switzerland with FINMA. There's the MiCA regulations in the E U, the F C A, and, uh, U K is moving on. So the world with or without America is embracing cryptocurrencies. And
ตระกูล Trump ถือได้ว่ามาแรงมากๆครับในเกม crypto พวกเขาไม่ใช่แค่ถือเหรียญเองนะครับ เพราะพวกเขายังได้ออกมาหนุนแบบเต็มตัว แต่ก็โดนวิจารณ์เละครับว่าทำตัวเป็นทั้งกรรมการและนักเตะในสนาม โดยทำเนียบขาวครับก็ได้ชี้แจงว่าทรัพย์สินของประธานาธิบดีอยู่ใน Trust ไม่ได้แทรกแซงนโยบาย แต่ฝ่ายต่อต้านเองก็ไม่ได้เชื่อครับ โดยมองว่ากลไกนี้อาจจะไม่อยู่เพราะอำนาจยังคงจูงกระเป๋าเงินได้ ซึ่งร่างกฎหมายตลาดสินทรัพย์ดิจิทัลกับ Genius Act ที่เดิมทีครับถูกวางเอาไว้ให้เป็นไม้เด็ดของสหรัฐในด้าน crypto และเตรียมเสนอประธานาธิบดีในเดือนสิงหาคม แต่ท้ายที่สุดครับสภาคองเกรสกลับขัดแย้งกันเอง และก็ได้เลื่อนการพิจารณาไปจนถึงฤดูใบไม้ร่วง ทำให้ระบบการกำกับดูแลก็ยังคงว่างเปล่าครับ โดยในตอนนี้ ซี เอฟ ที ซี กับ เอส อี ซี ก็ยังคงแย่งกันครับว่าใครจะมีสิทธิ์ควบคุม จนถึงขนาดที่ว่าแพลตฟอร์มซื้อขายเองครับก็ยังคงไม่รู้ว่าจะต้องรับฟังใครกันแน่ ซึ่งบางบริษัท crypto ถึงขั้นบอกนะครับว่างั้นเราไม่เล่นแล้ว และเตรียมย้ายไปอยู่ประเทศที่มีกฎชัดเจนอย่างสิงคโปร์หรืออาบูดาบีแทน โดยสิ่งที่น่าจับตามองก็คือ Trump ยังคงลุยอาณาจักร เว็บ ทรี อย่างต่อเนื่องครับ แต่ไม่ยอมรับกติกาหรือข้อจำกัดที่เกี่ยวกับผลประโยชน์ที่ทับซ้อนเลยแม้แต่น้อยครับ สถานการณ์ในตะวันออกกลางร้อนระอุขึ้นอีกครั้งครับ โดยในคืนวันพฤหัสบดีตามเวลาโลก อิสราเอลครับได้โจมตีทางอากาศใส่กรุงเตหะราน เมืองหลวงของอิหร่านครับ ซึ่งก็ได้ทำให้ความเสี่ยงในความขัดแย้งพุ่งสูงขึ้น โดยตลาดทั่วโลกครับ ต่างก็ได้อยู่ในภาวะตึงเครียด แต่ที่น่าทึ่งก็คือ bitcoin กลับดื้อดึงครับอย่างไม่น่าเชื่อ เพราะขนาดข่าวใหญ่ออกมาแบบนี้กลับร่วงลงไปแค่ สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นครับ และยังคงทรงตัวอยู่แถวๆ หนึ่งแสนห้าพัน ดอลลาร์ ซึ่งเรียกได้ว่าเป็นนักสู้ที่ไม่หวั่นไหวต่ออะไรเลยจริงๆครับ โดยในช่วงเวลาแบบนี้เอง ไมเคิล เซเลอร์ สาย bitcoin ตัวจริง และผู้ร่วมก่อตั้งบริษัท Strategy ก็กลับมาเคลื่อนไหวอีกครั้งครับ โดยเขาได้เคยพูดไว้ครับว่า bitcoin อาจจะพุ่งขึ้นถึง สิบสาม ล้านดอลลาร์ต่อเหรียญ ภายในปี สองพันสี่สิบห้า และในตอนนี้ครับที่ตลาดกำลังปั่นป่วน เขาก็แอบปล่อยสัญญาณชวนสงสัยว่า หรือนี้จะถึงเวลาซื้อเพิ่มอีกแล้ว
Israeli strikes have hit the Iranian capital of Tehran on Sunday. Video on social media and geolocated by C N N shows smoke billowing into the sky in densely populated areas of the city. Other video showed an injured person being carried on a stretcher while other residents try to suppress a water break believed to be caused by the strikes. A nearby building could be seen damaged, its windows blown out.
แม้ความขัดแย้งในตะวันออกกลางจะกระทบกับตลาดการเงินทั่วโลก แต่ไมเคิล เซเลอร์ดูเหมือนจะไม่สะทกสะท้าน ล่าสุดก็โพสต์กราฟ bitcoin ที่สื่อว่าอาจจะกำลังเตรียมซื้อเพิ่ม ครั้งล่าสุดที่ Strategy เข้าซื้อ คือเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายนที่ผ่านมา โดยซื้อเพิ่มอีก หนึ่งพันสี่สิบห้า บี ที ซี มูลค่าประมาณ หนึ่งร้อยสิบ ล้านดอลลาร์ แม้จะเป็นจำนวนไม่มาก แต่ก็ทำให้พอร์ตของบริษัทเพิ่มขึ้นเป็น ห้าแสนแปดหมื่นสองพัน บี ที ซี แล้ว จากข้อมูลของ Saylor Tracker ระบุว่า Strategy มีกำไรที่ยังไม่ขายอยู่มากกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต ถ้าคิดตามราคาปัจจุบัน กำไรที่ยังไม่รับรู้ก็ทะลุ สองหมื่น ล้านดอลลาร์สหรัฐไปแล้วเช่นกัน
ทุกวันนี้ bitcoin ไม่ได้เป็นสินทรัพย์ของรายย่อยคนละกระเป๋าอีกต่อไปแล้วครับ เพราะในปัจจุบันนี้ประมาณ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของ bitcoin ทั่วโลก ถูกถือครองโดยสถาบันและรัฐบาลไปเรียบร้อยแล้วครับ แล้วใครถือเยอะที่สุด คำตอบคือ เอ ที เอฟ ที่นำโดยยักษ์ใหญ่ครับ อย่าง BlackRock Fidelity และ Grayscale ครับ ซึ่งรวมกันถือครองอยู่ที่ หนึ่งจุดสามเก้า ล้าน บี ที ซี ซึ่งคิดเป็นมูลค่า หกจุดหกสามเปอร์เซ็นต์ ของตลาดทั้งหมด และในขณะเดียวกันครับ รัฐบาลของสหรัฐจีน อังกฤษ และ Ukraine ก็ถือรวมกันอยู่ที่ ห้าแสนสามหมื่น บี ที ซี ส่วนบริษัทมหาชนอย่าง Strategy Tesla และ Marathon รวมกันถือไว้ประมาณ เจ็ดแสนหกหมื่น บี ที ซี โดย Strategy ครับเพียงเจ้าเดียวก็กินไปเกิน ห้าแสนแปดหมื่น บี ที ซี แล้ว และนอกจากนี้ยังมี สี่แสนห้าหมื่น บี ที ซี ที่อยู่ในมือของนักขุด โปรเจกต์ DeFi และกลุ่มสายศรัทธาระยะยาว ซึ่งในสัปดาห์ที่แล้วครับ อี ที เอฟ ได้มีเงินไหลเข้ากว่า หนึ่งพันสามร้อย ล้านดอลลาร์ ท่ามกลางความไม่แน่นอนทางภูมิรัฐศาสตร์ การไหลเข้าในระดับนี้ครับก็เลยถูกมองว่าเป็นสัญญาณกระทิงที่ชัดเจน และการที่ Michael Saylor ออกมาประกาศว่าจะซื้อเพิ่มในช่วงนี้ ก็ยังเสริมความมั่นใจให้กับตลาดแบบตรงจุดครับ เสมือนการฉีดอะดรีนาลีนเข้าหัวใจของนักลงทุนก็ไม่เกินไปนะครับ เมื่อเดือนธันวาคมที่ผ่านมาครับ ฮานอยได้กลายเป็นศูนย์กลางของคดีหลอกลวงในวงการ crypto ครั้งใหญ่ โดยกลุ่มมิจฉาชีพกลุ่มหนึ่งครับ ได้จัดฉากโกงครั้งมหึมา โดยได้หลอกบริษัทไปกว่าร้อยแห่งครับ และนักลงทุนรายย่อยอีกจำนวนมาก แล้วก็ได้กวาดเงินไปกว่า หนึ่งจุดหนึ่งเจ็ด ล้านดอลลาร์ในคราวเดียว ซึ่งพอเรื่องแดงขึ้นมาครับ ทางการเวียดนามถึงกับตกใจและรีบรับมือในทันทีครับ แต่เมื่อไม่นานมานี้ท่าทีของรัฐบาลก็เริ่มเปลี่ยนไปจากเดิมที่ค่อนข้างแข็งกร้าว ตอนนี้กลับพูดถึงเรื่องการร่างกฎหมายและการเตรียมออกข้อกำหนดต่างๆ โดยดูเหมือนว่าเวียดนามเองครับก็กำลังจะเอาจริงกับการยอมรับ crypto ในระดับประเทศ แล้วอะไรเป็นเหตุผลเบื้องหลังการเปลี่ยนใจอย่างกระทันหันครั้งนี้ คำตอบสำคัญครับก็คือเวียดนามติดอยู่ในบัญชีสีเทาของ เอฟ เอ ที เอฟ หรือ Financial Action Task Force มาหลายปีแล้วครับ หรือพูดง่ายๆก็คือทั่วโลกต่างก็เห็นว่าเวียดนามครับยังคงอ่อนในเรื่องของการป้องกันการฟอกเงินและความมั่นคงทางไซเบอร์ โดยคาดว่าเวียดนามเองครับก็คงเบื่อที่จะโดนเพ่งเล็งแล้วครับ ก็เลยถือโอกาสใช้กระแสนี้เดินหน้าทำกฎหมายโชว์ให้เห็นว่าพวกเขากำลังเอาจริง
สภาแห่งชาติเวียดนามได้ลงมติเห็นชอบ กฎหมายอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลอย่างเป็นทางการ ซึ่งเป็นกฎหมายที่รองรับทรัพย์สินดิจิทัลหรือ crypto ให้ถูกต้องตามกฎหมาย และกำหนดมาตรการส่งเสริมในอุตสาหกรรมสำคัญอย่างปัญญาประดิษฐ์หรือ เอ ไอ เซมิคอนดักเตอร์ และโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล กฎหมายฉบับนี้จะมีผลบังคับใช้ในวันที่ หนึ่ง มกราคม สองพันยี่สิบหก ถือเป็นก้าวสำคัญที่ผลักดันให้เวียดนามเข้าสู่ยุคเศรษฐกิจดิจิทัลและการกำกับดูแล เว็บ ทรี อย่างเต็มรูปแบบ ภายใต้กฎหมายใหม่นี้ ทรัพย์สิน crypto จะถูกแบ่งออกเป็นสองกลุ่ม ได้แก่ทรัพย์สินเสมือน และทรัพย์สินเข้ารหัส ไม่รวมผลิตภัณฑ์ทางการเงินแบบดั้งเดิม เช่นหลักทรัพย์ หรือสกุลเงินดิจิทัลของธนาคารกลาง หรือ ซี บี ดี ซี เอส ทั้งนี้รัฐบาลจะเป็นผู้กำหนดกรอบการกำกับดูแลอย่างเป็นทางการ ในลำดับถัดไป โดยมีเป้าหมายเพื่อสร้างสมดุลระหว่างการควบคุมความเสี่ยงและการสนับสนุนการพัฒนาเทคโนโลยี
This area of Vietnam has blossomed since Bitcoin's emergence and crypto's migration into the media limelight. Vietnamese entrepreneurs have capitalized on crypto's popularity and also created some remarkably valuable crypto companies, including the likes of Sky Mavis and Kyber Network, to name a few. These and many other crypto companies launched from Vietnam have cemented the country's reputation as a prime location for tech firms who want to expand their operations abroad.
กฎหมายอุตสาหกรรมเทคโนโลยีดิจิทัลฉบับใหม่ของเวียดนามครับมาพร้อมกับแรงจูงใจทางนโยบายแบบเต็มรูปแบบ สำหรับภาคเทคโนโลยีชั้นสูงครับ เช่นปัญญาประดิษฐ์หรือว่า เอ ไอ เซมิคอนดักเตอร์ และโครงสร้างพื้นฐานดิจิทัล ซึ่งไม่ว่าจะเป็นการลดภาษี การให้สิทธิ์ใช้ที่ดินในราคาพิเศษ หรือเงินสนับสนุนงานวิจัยและพัฒนา ทุกอย่างที่บริษัทเทคโนโลยีใฝ่ฝันกำลังถูกรวบรวมไว้ที่นี่ครับ และไม่ใช่แค่รัฐบาลกลางเท่านั้นที่จะขับเคลื่อนแผนนี้ เพราะรัฐบาลท้องถิ่นเองครับก็ร่วมด้วยเช่นกัน ทั้งการสนับสนุนค่าฝึกอบรมพนักงาน ไปจนถึงการปรับปรุงเนื้อหาในตำราเรียนให้ทันสมัย รวมไปถึงเทคโนโลยีดิจิทัลครับ ที่เข้าไปตั้งแต่ระดับโรงเรียน เพื่อปั้นบุคลากรยุคใหม่ตั้งแต่ต้นน้ำ ในขณะที่ทั่วทั้งโลกครับกำลังเร่งเข้าสู่เศรษฐกิจดิจิทัล เวียดนามก็กำลังเดินเกมอย่างชาญฉลาดครับ ซึ่งนี่คือสัญญาณที่ชัดเจนถึงนักลงทุนครับว่า ประเทศนี้จริงจังกับนวัตกรรม และกำลังวางตำแหน่งของตนเองให้เป็นผู้นำในเวทีดิจิทัลระดับโลก ซึ่งถือเป็นยุทธศาสตร์ที่ได้ประโยชน์หลายทางในคราวเดียวเลยครับ เมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาครับ แพลตฟอร์มเทรด crypto เจ้าเก่าอย่าง BTCC ก็ได้โชว์ศักยภาพอีกครั้งครับ โดยรายงานตรวจสอบสินทรัพย์ประจำเดือนพฤษภาคม ที่เพิ่งเผยแพร่ออกมาครับว่าโดยพบว่า BTCC มีอัตราทุนสำรองสูงถึง หนึ่งร้อยห้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่งสูงกว่ามาตรฐานอุตสาหกรรมอย่างมากครับ เพราะไม่เพียงแค่อยู่ในระดับปลอดภัย แต่ยังมีประกันถึง สอง เท่าสำหรับเหรียญหลัก เช่น bitcoin ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบเปอร์เซ็นต์ Ethereum ที่ หนึ่งร้อยสี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ และ เอ็กซ์ อาร์ พี ที่สูงถึง หนึ่งร้อยหกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวครับ โดยรายงานนี้ยังได้ใช้เทคโนโลยี Merkle Tree เพื่อให้ผู้ใช้งานสามารถตรวจสอบสินทรัพย์ของตนเองได้แบบออนไลน์ตลอดเวลา โดย BTCC ครับได้ก่อตั้งมาตั้งแต่เดือนมิถุนายนปี สองพันสิบเอ็ด และได้ยืนหยัดผ่านทั้งตลาดกระทิงและตลาดหมีมานานถึง สิบสี่ ปี โดยไม่เคยถูกแฮ็ก ไม่มีข้อมูลรั่วไหล และไม่เคยล้มละลายเลยแม้แต่ครั้งเดียวครับ ซึ่งปัจจุบันมีผู้ใช้งานกว่า เจ็ด ล้านรายจากกว่า หนึ่งร้อยหกสิบ ประเทศทั่วโลก ซึ่งทั้งหมดนี้ครับทำให้ BTCC กลายเป็นหนึ่งในสัญลักษณ์ของความไว้วางใจในวงการซื้อขาย crypto ระดับโลกเลยทีเดียวครับ
BTCC กำลังจัดงานเฉลิมฉลองครบรอบ สิบสี่ ปีอย่างยิ่งใหญ่ พร้อมกิจกรรมสนุกๆ ที่ทุกคนสามารถร่วมได้ง่ายๆ เพียงแค่ทำกิจกรรมบนโซเชียลมีเดีย เช่นการโพสต์ แท็กเพื่อน หรือแชร์อัปเดตต่างๆ ก็มีรางวัลมากมายรอแจกให้กับผู้ร่วมงาน ไฮไลท์ของงานคือการสะสมเหรียญที่ระลึกครบรอบ สิบสี่ ปี นอกจากจะเป็นสัญลักษณ์แห่งเกียรติยศแล้ว ยังมาพร้อมกับสิทธิประโยชน์จริงๆ โดยที่ผู้ได้รับเหรียญนี้จะสามารถแลกรับเงินทุนการเทรดมูลค่า หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์สหรัฐ หากมียอดการเทรดรวมครบ สองแสน ดอลลาร์ จะได้รับเงินเพิ่มอีก สิบสี่ ดอลลาร์ พร้อมเงินทุนในการเทรดอีก สิบสี่ ดอลลาร์ และเมื่อมียอดการเทรดสะสมถึง หนึ่ง ล้านดอลลาร์ จะได้รับเหรียญครบชุด พร้อมเงินทุนเทรด หนึ่งร้อยสี่สิบ ดอลลาร์ BTCC ขอขอบคุณผู้สนับสนุนทุกคนที่อยู่เคียงข้างกันมาอย่างยาวนานตลอด สิบสี่ ปีนี้ ด้วยรางวัลของความจริงใจที่มอบคืนกลับอย่างสมเกียรติ
จนถึงตอนนี้ครับ BTCC ได้ดำเนินการคัดลอกการเทรดไปแล้วมากกว่า สองร้อยยี่สิบ ล้านรายการ โดยมีผู้ใช้ฟีเจอร์นี้กว่า หกแสน คนครับ เพียงแค่คลิกเดียวก็สามารถตามการเทรดจากมือโปรได้ง่ายๆ ซึ่งถือว่าเหมาะมากๆครับสำหรับมือใหม่ที่อยากจะเริ่มต้นสร้างกำไรจริง โดยแพลตฟอร์ม Trade Demo ครับได้รับการอัปเกรดแบบเต็มรูปแบบ พร้อมเงินรางวัลประจำสัปดาห์สูงถึง ห้าแสน ยู เอส ดี ที โดยทุกคนครับสามารถฝึกเทรดและชิงรางวัลได้โดยที่ไม่ต้องใช้เงินจริง ซึ่งเหมาะมากๆครับสำหรับการฝึกทักษะพร้อมรับโบนัสไปในตัว ช่วยการก้าวเข้าสู่การเทรดจริงเป็นไปได้อย่างราบรื่นยิ่งขึ้น ไม่ว่าคุณจะเป็นมือใหม่ที่เพิ่งเริ่มต้น เทรดเดอร์มือเก่าที่ชอบเล่น leverage แบบสูงๆ หรือคนที่ชอบ copy trade เพื่อทำกำไร BTCC พร้อมดูแลทุกคนครับ และถ้าคุณลงทะเบียนตอนนี้โดยใช้โค้ดเชิญจาก บี ที วี อย่าง ดี จี ศูนย์ โอ ซี เค ก็จะได้รับแพ็กเกจต้อนรับสุดพิเศษครับ เทคโนโลยีที่เชื่อถือได้ รางวัลที่มั่นคง โอกาสทำเงินดีๆ รอทุกคนอยู่ตรงนี้แล้วครับ
พอล ชาน เลขาธิการการคลังของฮ่องกงเผยว่า ด้วยการเติบโตอย่างรวดเร็วของตลาดสินทรัพย์ดิจิทัล ความต้องการสำหรับ Stablecoin จะเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในตลาด บริษัท Metaplanet จากโตเกียวซื้อ bitcoin จำนวน หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบสอง เหรียญ ในราคาประมาณเหรียญละ หนึ่งหมื่นห้าร้อย ดอลลาร์ รวมปริมาณการลงทุนกว่า หนึ่งร้อยสิบเจ็ดจุดสอง ล้านดอลลาร์ ส่งผลให้ตอนนี้ Metaplanet ถือครอง bitcoin รวมกว่า หนึ่งหมื่น เหรียญแล้ว จากข้อมูลแดชบอร์ด Dune ของ แอท อีธาน เจ็ดหนึ่งสี่ เมื่อวานนี้มีผู้ใช้ร่วมกิจกรรมแต้มเทรดใน Binance Alpha จำนวน หนึ่งแสนเก้าหมื่นห้าพันสองร้อยยี่สิบหก คน ลดลงอย่างมากถึง สามหมื่น คน จากในวันที่ผ่านมาโดยอยู่ที่ สองแสนสองหมื่นห้าพันแปดร้อยเก้าสิบสี่ คน ประธานาธิบดีสหรัฐโดนัลด์ Trump จะนำขบวนทหารฉลองครบรอบ สองร้อยห้าสิบ ปี ในวันที่ สิบสี่ มิถุนายน โดยได้รับการสนับสนุนบางส่วนจากบริษัทเทคโนโลยียักษ์ใหญ่ อย่าง Coinbase และ Amazon สร้างความเสี่ยงด้านภาพลักษณ์ และเป็นประเด็นถกเถียงในสาธารณะ เพื่อขอบคุณแฟนๆ ที่ให้การสนับสนุน บี ที วี และสมาชิกเว่ยป๋อ ได้จัดโปรโมชั่นพิเศษ จำกัดเวลาตั้งแต่วันนี้ถึง ยี่สิบห้า มิถุนายน ผู้ใช้ใหม่รับส่วนลดค่าสมาชิกสูงสุดถึง แปดร้อยแปดสิบแปด หยวน ส่วนสมาชิกเดิมที่ต่ออายุ รับส่วนลดสูงสุดถึง หนึ่งพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด หยวน โดยจะมีเพียง สามสิบห้า คนแรกเท่านั้นที่ได้รับสิทธิ์ รีบสมัครเลย
เอาละครับ และนี่คือเนื้อหาหลักของรายการในวันนี้ ช่องของเราครับมุ่งเน้นไปที่การรวบรวมทั้งข่าวสารที่มีคุณค่าในวงการ crypto บล็อกเชน และเหมืองขุด ซึ่งมีทั้งข่าวสารและรายงานเชิงลึกครับ รวมไปถึงรายการ BTV Insight Podcast ที่เราจะเชิญผู้เชี่ยวชาญด้าน crypto มานั่งพูดคุยและแลกเปลี่ยนความรู้กันในรายการ แล้วทุกคนล่ะครับ อยากให้เราเชิญใครมานั่งพูดคุยกันในรายการ คอมเมนต์มาบอกกันหน่อยนะครับ ถ้าคุณคิดว่าช่องของเรามีคุณค่า อย่าลืมกดแชร์ครับ และอย่าลืมกดติดตามเพื่อเข้าร่วมเป็นสมาชิกครับ และรับเคล็ดลับความมั่งคั่งได้ตั้งแต่ทุกวันจันทร์ไปจนถึงวันศุกร์เลยครับ แล้วมาเพิ่มความมั่งคั่งในตลาดกระทิงให้กับสินทรัพย์ของเราไปพร้อมกัน แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ